สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่งานนะครับในวันนี้นะครับของทาง ที บี Search เนี่ยเราอยากให้รู้จัก ที บี Search เพิ่มขึ้นกันอีกสักนิดนึงหลายคนคงเคยได้ยินชื่อกันอยู่แล้วว่า ที บี Search นะเป็นใครอะไรยังไง แต่อยากให้รู้จักกันให้ลึกซึ้งมากขึ้นนะครับ ที บี Search เนี่ยเป็นศูนย์ประสานงานนะครับทางด้านไซเบอร์ภาคการธนาคารนะครับ เราทำความใกล้ชิดทำงานใกล้ชิดกับแบงก์ทุกแบงก์ในประเทศไทยนะครับ เราทำงานใกล้ชิดกับแบงก์ชาติที่เป็น regulator ในการช่วยเหลือต่างๆนะครับ ให้ออกแนวทางกำกับให้ practical นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็จะมาเป็นตัวแทนของภาคการธนาคารนะครับ มาบรรยายให้ทุกท่านดูว่า AI ต่างๆ มันถูกปรับเปลี่ยนไปยังไง แล้วภาคแบงก์มีvision มีแนวทาง มองกันอย่างไรว่าเราจะ govern ทำยังไงให้ AI ที่ออกมาเนี่ยนะครับ มันออกมาอย่างเป็นประสิทธิภาพนะครับนะครับผมโอเคนะครับ วันนี้หัวข้องานเราบอกแล้ว เรามาในงานเรื่องของงาน Reshape นะครับ มาดูกันสักนิดหนึ่ง ผมถามนิดนึงทุกท่านนิยามคำว่า Reshape ว่าอย่างไรบ้างนะครับในวันนี้ ทุกทุกท่านอาจจะนึกในใจนะครับ Reshape ในความหมายของแต่ละคนอาจจะมีความหมายที่แตกต่างกันออกไป ผมให้คำไว้คำหนึ่งครับคำคำว่า Reshape ในวันนี้ให้ทุกคนนึกถึงคำว่าการจัดกระบวนทัพนะครับ การจัดกระบวนทัพมันมีเรื่องสำคัญอย่างไร เราจะเห็นว่าในปัจจุบันน่ะ AI เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วมากนะครับ จากปีที่แล้วมาถึงปีนี้นะครับ เรายังจำวันแรกที่ AI ออกมาได้ไหมนะ AI ออกมาวันแรกมีอะไรครับ มี ChatGPT จะมี Gemini ออกมามี Claude AI เอ้ยพอ Claude AI ออกมา เฮ้ยมันเก่งเนอะมันเก่งนู่นนี่นั่น สักพักหนึ่งเจอ AI ประเทศจีนออกมาบ้าง DeepSeek ออกมาเป็นไงครับ ทุกคนจำตอนต้นปีได้ไหมครับ DeepSeek ออกมาเร็วกว่าดีกว่าถูกกว่า มีการ benchmark มาว่าเฮ้ยในในในบางวัดในบางเรื่องเก่งกว่าด้วยซ้ำหรือว่าเทียบเท่านะครับ แต่แต่ที่สำคัญ point หนึ่งที่มันเปลี่ยนโลก เราสามารถพัฒนา AI ได้ในต้นทุนที่ต่ำลง อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนเลยนะครับ เปลี่ยน mindset หลาย ๆ อย่างนะครับ เราก็จะพบว่าประเทศไทยเองเนี่ยก็มี AI มีใครรู้จัก สอง แบรนด์นี้ไหมครับ ไต้ฝุ่น มีใครรู้จักไหมครับ มีใครรู้จักบ้างยกมือนิดนึงอ่า มีคนรู้จักแบรนด์ของไทยด้วยไต้ฝุ่นของ เอส ซี บี เนาะ AI for Thai มีใครรู้จักไหมอ่า มีคนรู้จักนะครับ ก็เราก็เป็นคนไทยเนอะก็ก็สนับสนุนแบรนด์ AI ของประเทศไทยด้วยเหมือนกันนะครับ ในการใช้งานต่างๆนะครับ แต่ที่สำคัญคือที่อยากให้เห็นคือ วันนี้เราอยู่เฉยไม่ได้ เราต้องจัดกระบวนทัพกันใหม่ เราเลยต้องมา reshape กัน งานนี้เลยต้องเกิดเลยต้องเกิดขึ้นนะครับ แล้วอยากให้ทุกคนน่ะคอยติดตามและเฝ้ามอนิเตอร์อยู่ตลอดเวลา ถึงการเปลี่ยนแปลงต่างๆนะครับ จะทำให้เรารู้ว่าเราจะจัดกระบวนทัพยังไงให้มันเหมาะสมนะครับ เอ ไอ เปลี่ยนแปลงทุกวันนะครับ ทุก week เราจะเห็นว่าโมเดลใหม่ๆ เกิดขึ้นตลอดเวลาและเก่งขึ้น และที่สำคัญถ้าใครใช้ทุกวันเนี้ย เอ ไอ เราพูดกับมันได้แล้วนะ เราพูดกับมันได้นะ เราไม่ต้องพิมพ์ prompt อย่างเดียว Prompt Engineer ที่จริงๆ เมื่อปีที่แล้วเหมือนที่เราเคยคุยว่า Prompt Engineer จะกลายเป็นอาชีพแห่งอนาคต ทุกวันนี้เราแทบจะใส่ feeling free text แทบไม่ต้องมี structure prompt อะไรที่มันซับซ้อน เอ ไอ เข้าใจเรามากขึ้นเลยนะ คนที่เรียน prompt Engineer นี่เครียดเลยนะ เอ ไอ เข้าใจเราขนาดนั้น พูด หลังๆ เอ ไอ มีบางตัวให้เราเปิดกล้องคุย ลองลองเคยเห็นไหมมันจับ feeling สีหน้าเรา ความรู้สึก นึกคิดนะครับ เอ ไอ พยายามจะใส่สมองของคนเก่งๆ ในทุกๆ ด้านเข้ามานะครับ ในทุกๆ ด้านเข้ามาอยู่นี้ ไม่ว่าจะเป็นการแพทย์ เรื่องของจิตวิทยาการลงทุนนะครับ หลาย ๆ เรื่องเข้ามา จะสังเกตว่าเวลาตอบอะบางครั้งเราปรึกษามัน เอ๊ะ มันตอบแบบเชิงจิตจิตวิทยาขั้นสูงนะครับ เราเราจะสังเกตได้นะครับ มันปรับเปลี่ยนตลอดเวลานะครับ ถัดมาเราลองมาดูนิดนึงว่า เอ ไอ เนี่ยมันถูก transform ในแต่ละอุตสาหกรรมยังไงบ้าง เราจะเห็นจากกราฟด้านขวาเนี่ย จากกราฟด้านขวานี่เป็นสำรวจของตัว World Economic Forum นะครับ เอ ไอ in Action เราจะเห็นว่าในทุก industry มีการ adopt ปรับใช้เรื่องของ เอ ไอ มา มีการ transform นะครับ โดยเฉพาะภาคไหนเยอะที่สุดครับอ่ะเราจะเห็นว่าในภาคแบงค์นะครับ อุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ ภาคอาจจะเป็นภาค financial service กราฟนี้สูงเลยเห็นไหมครับ และเราจะเห็นว่าในทุกๆอุตสาหกรรมปรับใช้หมด จนเดี๋ยวนี้ในบางหน่วยงานเราเริ่มเจอ เวลาเราไปขออัตรากำลังคนเพิ่ม มักจะได้คำถามกลับมาว่างานเนี้ย เอ ไอ ทำได้ไหม เริ่มมีการตั้งคำถามแล้วนะครับ บางงานที่มัน automate นะครับทำฟังก์ชัน routine นะครับใช้ เอ ไอ ทำได้ไหม ยกตัวอย่างบางงาน เราเคยเห็นเรื่องการแปลภาษาไหม เอ ไอ แปลออกมาจะไม่มีพิมพ์ผิดนะ สังเกตไหมพวกข้อความจะไม่มีการพิมพ์ผิด ตกหล่นนี่ไม่มีนะนะครับ อันนี้คือเราเริ่มเห็น point นะครับ เราเริ่มเห็นในบางงานที่แบบ เอ้ย ถ้าเราจะอยู่ตรงนั้นได้อะเราต้องใช้มันเป็น เราต้อง leverage มัน ใช้มันเป็นเครื่องมือได้นะครับ ในทุกภาคเองต้องปรับเปลี่ยนนะครับ อันนี้คือสิ่ง point สำคัญ ในปีที่แล้วเองเนี่ย เป็นปีที่แบบ กฎหมาย AI ออกมาตัวแรกของโลกนะครับ เป็นของ อี ยู นะครับ จะเป็น อี ยู AI Act ออกมาในปีที่แล้ว แล้วก็บังคับใช้ละ นะครับ เราจะเห็นว่า AI เนี่ย มันคือ next wave ของเทคโนโลยีถัดไป นะครับ เราจะเห็นว่าในยุคหนึ่งที่แบบเออโซเชียลเน็ตเวิร์กเข้ามาเราปรับเปลี่ยนกันรับเยอะมากนะครับ AI เข้ามา Impact ในแนวเดียวกัน เหมือนกันเลยครับ เราจะเห็น Impact ที่มันตามมาอีกเยอะ เพราะฉะนั้นการกำกับดูแล เลยเป็นสิ่งที่จำเป็น การใช้มันเนี่ย การใช้มันนอกจากยังมีประสิทธิภาพแล้ว ขับเคลื่อนธุรกิจแล้ว ต้องทำให้เกิดความสมดุลเนาะว่าจะทำยังไงให้มันไม่ละเมิดสิทธิ์ ไม่ชี้นำทางความคิด เนาะอันนี้คือสิ่งสำคัญเลยนะครับ เพราะนั้นกฎหมายตัวนี้เลยออกมาเพื่อสร้างความสมดุล นะครับในการใช้มัน นะครับใช้มันอย่างสมดุลเนี่ยต้องขับเคลื่อนยังไงก็ต้องใช้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้เราตื่นมามีใครที่ไม่ใช้มีใครไม่ได้ใช้ AI ไหม เราแค่พิมพ์มือถือเนี่ย AI ช่วยวิเคราะห์นะเดี๋ยวนี้เราช้อปปิ้งออนไลน์จะมี AI เข้ามาวิเคราะห์เราอีกเห็นปะเต็มไปหมดทุกขั้นตอนในชีวิตของเรามี AI มาประกอบ ทุกขั้นตอนในชีวิตนะครับ คราวนี้ อี ยู AI Act เนี่ยมองเรื่องของความสมดุลหัวใจหลักของมันจริงๆเนี่ยมันมองเรื่องของการใช้ AI ตามระดับความเสี่ยง การจัดการมันนะครับ เราลองยกตัวอย่างในบางเรื่อง อี ยู AI Act แบ่งออกมาเป็นสี่ level ตั้งตั้งแต่ level ที่เป็นขั้นพื้นฐานเลยจนถึงขั้นที่ unacceptable risk นะครับ risk risk ขั้นต่ำๆที่เป็น minimal เนี่ยเราเห็นว่าใช้กับอุปกรณ์อัตโนมัติ เดี๋ยวจริงๆ วันนี้ทุกท่านเดินก็จะเห็นนะมันมีอุปกรณ์อัตโนมัติเยอะแยะเต็มไปหมด ไม่ว่า email filtering anti malware นะครับที่ใช้ AI เข้ามาช่วย นะครับ อันนี้ก็คือความเสี่ยงที่อยู่ในระดับที่เป็น minimal นะครับ ถัดมาเราจะเห็นว่าความเสี่ยงที่อยู่ในระดับ limit เนี่ยเป็นเป็นพวกอะไรเรานึกถึงพวกแชทบอทนะที่เราใช้แชทบอทพูดคุยต่างๆนะครับ ถัดมาเป็น high risk เราเริ่มเห็นละในวงการแพทย์ที่นำมาประยุกต์ใช้ การวงวงการกฎหมายที่นำมาช่วยใช้ในการตัดสินคดีนะครับ อาจเป็นเรื่องของการวิเคราะห์ฎีกาย้อนหลังต่างๆนะครับ วงการกฎหมายก็เอามาใช้ ถัดมา unacceptable risk เราลองนึกดูว่าถ้า การนำ AI ไปใช้ในกระบวนการบางอย่างที่ ชี้นำสังคม เปลี่ยนแปลงความคิดของคน คนรุ่นใหม่ๆ รับรู้ในสิ่งที่ ผู้ผลิต AI พยายามจะยัดใส่เข้ามาในหัว มันไม่ใช่การแฮกระบบ มันคือการแฮกสมอง อันนี้คือ unacceptable risk นะครับ อันนี้คือการใช้ AI ต้องถูกกำกับนะครับ ถูกกำกับดูแล ถัดมามาดูในภาพของ banking เรามั่งว่า banking เราไปในทิศทางอย่างไร จริงๆ banking เราไปในสอดคล้องในภาพที่เป็นสากลนะครับ เรามองถึงว่าการนำ เอ ไอ มาใช้ในทางในทางปฏิบัติเนี่ยนอกจากขับเคลื่อนในการดำเนินธุรกิจให้บริการกับลูกค้านะครับ สุดท้าย เอ ไอ ต้องเป็น responsible เอ ไอ นะครับ มีการบริหารจัดการตามความเสี่ยงนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เรามอง มีการรักษาความมั่นคงปลอดภัย จริงๆ แนวทางในการ govern เนี่ย ก็มีการอ้างอิงไปถึงเรื่องของ ซี ไอ เอ เรื่องของ เฟส นะครับ ที่เรามองว่า เอ ไอ ในการ govern ต้อง fairness เนอะไม่แยกไม่ไม่แบ่งแยกสีผิว ยกตัวอย่างง่ายๆเนอะการคัดเลือกบุคลากร คนผิวดำกับคนผิวขาว เอ ไอ ให้ผลต่างกันไหมนะครับนะโอเค จะยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับ เรื่องของ ethical ต่างๆ การรับผิดชอบ accountability รวมถึง transparency เรื่องความโปร่งใสนะครับ เอ ไอ ต้องโปร่งใสนะครับ การใช้ เอ ไอ คราวนี้การที่จะ govern เอ ไอ ขับเคลื่อนไปได้เนี่ย มันมี สอง เรื่อง มันมีเรื่องของการพัฒนาและความปลอดภัย ซึ่งมันจะสอดคล้องกันไปนะครับ การพัฒนาและความปลอดภัยต้องคู่กันไปนะครับ จริงๆ หลายคนในที่นี้น่าจะมาจากสาย Cyber Security กันเยอะนะครับ เราก็จะเห็นว่าเออเราอยากจะพัฒนา เอ ไอ สักตัวหนึ่งต้อง embrace security เข้าไป มันก็เหมือนกับคอนเซปต์เก่าที่เราเลยมองว่าการพัฒนาซอฟต์แวร์ต้อง embrace security เข้าไป security by design ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ คราวนี้ในการพัฒนาและเรื่องของ security ไปคู่กัน เอ ไอ เนี่ยมัน consume data มันกิน data เป็นอาหาร ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกคือ Data ที่เข้าไปต้องมีคุณภาพ Data ต้องถูกฟิลเตอร์ต้องถูกคัดกรองเข้าไปที่มีคุณภาพนะครับ ถัดมาเป็นเรื่องของโมเดลนะครับ เรื่องของโมเดลเนี่ยชัดเจนเลย โมเดลเนี่ยทำยังไงก็ตาม มันต้องสามารถ explainable ได้ ต้องสามารถอธิบายอธิบายที่มาที่ไปของโมเดลได้นะครับ อันนี้หัวใจหลักเลยนะ โมเดลที่อธิบายไม่ได้แล้วมีคำตอบมาให้ โดยไม่รู้ที่มาที่ไปเนี่ย เราอย่าเพิ่งเชื่อนะนะครับ ยึดหลักคำของพระพุทธเจ้าไว้นะครับอย่าเพิ่งเชื่อนะครับอย่าเพิ่งรีบเชื่อนะครับ ถัดมานะครับ เรื่องของ Cyber Security นะครับ เรื่องของ Cyber Security เนี่ยเป็นหัวใจหลักสำคัญนะครับ ว่าเราเอ๊ะจะป้องกันการโจมตีโมเดลของเราได้อย่างไรนะครับ เราเริ่มเห็นแนวทางแล้วนะว่า เอ้ยเดี๋ยวนี้มันมีการเรื่องของทำ prompt inject ต่างๆ มันพยายามทำการ bypass ต่างๆ ของตัวโมเดล จะ detect ยังไง จะ detect ยังไงว่าอันนั้นอ่ะคือพยายามจะ bypass โมเดลสร้าง prompt ขึ้นมา เพื่อให้ AI ของเราหรือว่า AI ที่ใช้งานอยู่ มันพ่นบางอย่างออกไป ที่มันไม่สมควรจะพ่นเนะเรื่องของ poisoning นะครับใส่ความคิดผิดๆเข้ามา ให้กับโมเดลเราเรียนรู้ อย่างนี้ครับ เราลองนึกถึงภาพเนอะเอ่อเด็กสักคนหนึ่งกำลังจะเติบโตขึ้น แต่อยู่ในสังคมที่ไม่ดี ทุกคนพยายามใส่ความคิดผิดๆให้เด็กคนนั้น เด็กคนนั้นจะเรียนรู้เป็นเป็นคนที่ที่เติบเติบโตขึ้นยังไงครับ เป็นคนที่มีความคิดที่ผิดเพี้ยนไปนะครับ ผิดจากสัมมาทิฏฐิไปนะอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เราอาจจะเจอเห็นได้นะครับ คือ poisoning model นะครับสามองค์ประกอบเนี้ยเป็นหัวใจในการขับเคลื่อนเลยนะครับนะถัดมานะครับ ในวันนี้เรามางาน Reshape สิ่งหนึ่งที่ทาง ที บี Search อยากจะให้เอาไว้สำหรับทุกท่านเลยนะครับ ในการที่นำไปใช้ในการ Reshape ได้นะครับ อันนี้นี่เป็นเป็นคาถาที่อยากให้นะ เป็นสี่เรื่องนี้นะครับที่อยากให้ทุกคนได้นะครับ ในการ Reshape เนี่ยเรามองเรื่องของความ challenge ที่มันเข้ามากระทบกับ AI นะครับ ความ challenge มันมีอะไรบ้างนะครับ ในเรื่องที่หนึ่งเราเจอปัญหาเรื่อง deepfake ไหม deepfake เริ่มเยอะมากขึ้น เยอะมากขึ้น และหน้าจอก็คมชัดเหลือเกินนะจนเรารู้สึกว่าเฮ้ยเฮ้ยมันคมชัด deepfake ก็เริ่มทำได้เนียนเริ่มมีการปรับเปลี่ยน อาจจะกระทบอะไรเราได้ในอนาคต ขนาดทุกวันนี้ deepfake ยังมีคนโดนหลอกเลยนะครับ deepfake มีคนโดนหลอกนะครับ เทคโนโลยีนี้น่ากลัวนะ ปลอมแปลงอัตลักษณ์ของคนเนี่ยนะครับ นอกจากหลอกผู้เสียหายแล้วทำอะไรอีกทำให้บุคคลนั้นเสียชื่อเสียงเนอะลองคิดดูสิครับ ถ้าทรัมป์ถูกปลอม deepfake แล้วพูดในทิศทางที่เอ่อเป็นผลกระทบต่อการเมืองต่อเศรษฐกิจโลกนะครับ จริงๆ เราก็เห็นของจริงมาแล้วนะ <laughs> มันก็ Impact แรงมากนะ ถ้าโดน deepfake ไปอีกเนี่ย น่ากลัวนะครับผม ถัดมานะครับในประเด็นอื่นๆนะครับที่เราเห็น AI เราเริ่มเห็นแฮกเกอร์บางกลุ่มนำ AI มาสร้าง malware มาสร้าง ransomware as a service อันนี้น่ากลัวมากนะ เขา leverage AI มาสร้างแพลตฟอร์มพวกนี้แล้วมาให้คนเช่าใช้ เพราะมันเป็น as a service แล้วไงนะครับ เราเริ่มเห็นว่าบางกลุ่มเขาทำเป็น as a service แล้วให้ประเทศต่างๆเนี่ยแฮกเกอร์ในระดับพื้นฐานทั่วไปหัดใหม่เข้าไปจอยแล้วแบ่งเงินกับเขา ปรับ as a service เป็น local ภาษาของเขาเอง อันนี้น่ากลัวมาก อันนี้น่ากลัวทำให้อะไร กลุ่มบางกลุ่มที่ไม่มีขีดความสามารถมากนัก สามารถเข้าถึงอาวุธระดับสูงได้ อันนี้คือความน่ากลัวนะครับผม ประเด็นอื่น ๆ ในเรื่องกฎหมายความท้าทายมา ผลงานที่ผลิตจาก AI จริงๆยังเป็นคำถามอยู่นะ ลิขสิทธิ์เป็นของใครนะ เอ๊ะ แล้วถ้าไม่พูดเรื่องท่านท่านเราเป็นมนุษย์เราบอกลิขสิทธิ์เป็นของมนุษย์นะเราเป็นคนใส่พร้อมด้วยความมีวิริยะอุตสาหะ ความมุ่งมั่นตั้งใจ เราไม่ได้แค่ให้ AI มันพ่นออกมาง่ายๆนะเราแสดงถึงความสามารถนะครับหลายเรื่อง เอ๊ะ แล้วถ้าความผิดพลาดมันเกิดขึ้นอ่ะ มันเป็นของเราด้วยปะประเด็นเรื่องกฎหมายมันมีหลายมุมเนาะความผิดพลาด ผลการวินิจฉัยผิดพลาด หรือการตัดสินใจให้สินเชื่อผิดพลาดอย่างเงี้ยในภาคแบงก์มันมีหลายหลายแง่มุมในกฎหมายเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ ถัดมาการ verify อุ้ย อันนี้ประเด็นประเด็นท้าทายมากเลยนะ เรา verify ยังไงว่าข้อมูลที่เราได้ออกมามันถูกต้องอะในเมื่อเราไม่ได้เป็น expert domain ในด้านนั้น ใครเคยแปลภาษาฮิบรู ภาษาอียิปต์ภาษาแปลกๆไหมครับ คือผมเคยลองนะ เออถ้าปกติเราแปลภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาอะไร มันก็เป็นภาษาที่เราพอจะอ่านออกแล้วแปลได้ ใช่ไหมแต่ภาษาแปลกๆอย่างเงี้ย โอ้ เราไม่รู้เลยนะ คือผมเคยทดลองเอาแผ่นศิลาจารึกที่เป็นภาษาอียิปต์เข้าไปแล้วให้ AI แปล เขาบอกเป็นเรื่องเกี่ยวกับการแพทย์ที่บันทึกมาในสมัยอียิปต์โบราณ แล้วผมจะ verify ได้ไง หรือมีทุกคนจะ verify ได้ไหม <laughs> โอเคครับ ถัดมาเรื่องของ literacy นะครับ literacy นี่ฝากไว้เป็นเรื่องสำคัญมาก การรู้เท่าทัน AI นะครับ การใช้ AI ในโลกปัจจุบันเนี่ย จริงๆ เมื่อปี สอง ปีก่อนเรายังแบ่งคนอยู่เลยนะว่า คนใช้ AI กับคนไม่ใช้ AI คนใช้ AI จะพัฒนา คนคนที่ไม่ใช้ AI จะตามไม่ทัน เดี๋ยวนี้ผมพูดถึงคนที่ใช้ AI อย่างมี literacy และไม่มี literacy เราจะเห็นว่าโลกในปัจจุบันเนี้ยคนสองกลุ่มเนี้ยจะแบ่งออกเป็น K shape คนหนึ่งเนี่ยเรียนรู้ใช้ AI เป็นเข้าใจมันจะเป็น K shape ในขาขึ้น คนกลุ่มหนึ่งที่ใช้ AI ด้วยความเชื่อโดยไม่ตั้งคำถาม จะเป็น K shape ในขาลง คนจะแบ่งกลุ่มอย่างชัดเจนนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราจะเจอนะครับ ในเรื่องอื่น ๆ อีกเรื่องของสิทธิมนุษยชนความรับผิดชอบนะครับ เรื่องของ phishing นี่ไม่ต้องคิดละ อยู่ทุกวันเราจะเห็นว่า AI มันเนียนมากเลยนะ สมัยก่อนเวลาเราทำ security awareness ในในองค์กรเราบอกว่าอะไร ดูเรื่องภาษา การใช้ภาษา เอ๊ะ ภาษามันไม่น่าจะเป็นเจ้าของภาษา AI นี่ native speaking เลยนะครับ ภาษาดีมากนะครับ เป็นเป็นเป็นโครงสร้างภาษาที่ดี เลือก mood and tone ได้ด้วย mood and tone คือ เฮ้ย ไม่ต้องการให้มัน formal จนเกินไป เราคุยกับคนนี้ เรามีความสัมพันธ์กับ partner คู่นี้ เราเรียก partner คู่นี้ว่า bro เรามีชื่อเฉพาะใส่ลงไปให้มันเรียกกันอย่างนี้เลย AI มัน gen ให้หมดเลยนะครับ มีชื่อเฉพาะนะครับ AI รู้จักนะครับ เรียกชื่อเล่นเรียกจริง custom ได้นะครับ ความน่ากลัวของมันเยอะมากนะครับ และ phishing เนี่ย รวมไปถึงพวก voice phishing ด้วยนะ การปลอมเสียง การปลอมเสียงการอะไรเงี้ย voice phishing เราเรียกมันว่าเป็น vishing นะครับภาษา มีซอฟต์แวร์เยอะมากในการปลอมเสียง คุยกันแล้วไม่เห็นหน้าเห็นตา เสียงมันเหมือนลูกเราจังเลยวะ เสียงมันเหมือนญาติพี่น้องเราจังเลยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ challenge พวกนี้ต้องติดตามตลอดเวลานะครับ โมเดล AI ไม่ว่าโมเดลไหนก็ตามออกมานะครับ ถัดมาเรื่องของ adoption adoption นี่ก็เป็นหัวใจหลักอันหนึ่ง เป็นอีก factor หนึ่งนะครับ factor adoption เนี่ย เรา adopt ไปใช้ยังไงให้มัน automate นะครับ automate งานบางอย่างออกไปได้ อย่างงานของทุกท่านที่มาในวันนี้เรามาเรื่องของ cyber security เรื่องของ incident response ทำยังไงมันมาช่วยเราได้ เนี่ยมันมันเลยไปมามันเลยเป็นคำถามว่า เอ๊ะ จะรับคนเพิ่มงานนี้ AI แทนได้ไหม AI AI มาช่วยตรงไหนก่อนดีกว่า และคนมาดูแลมันอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้คือจะตั้งคำถามนี้ตลอดนะครับ รวมถึงเรื่องของคุณภาพที่เราได้นะทำ automate adopt มันคุณภาพข้อมูลออกมาเป็นอย่างไร มีความ accuracy มีการตรวจสอบไว้ว่ามันถูกต้องนะครับ ข้อมูลมันผิดเพี้ยนมันหลอนไหมนะครับ มันมีจินตนาการมาเยอะแยะเลยนะครับ เรื่องของอื่นๆอีกนะครับ เรื่องของเทคนิคการ deception นะครับ เรื่องของการทำ threat hunt ปัจจุบันการทำ threat hunt เนี่ยเอา AI มาใช้เยอะมากเลยนะ โดยเฉพาะหน่วยงานบางหน่วยงานที่โดนภัยคุกคามบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในองค์กร AI เนี่ยเข้ามาช่วย hunting ได้ดีกว่าคนนะครับ เพราะ AI คือมันไม่คือคือมันไม่เหนื่อยนะมันรู้pattern ใหม่ ๆ ได้ มันเรียนรู้พฤติกรรมต่างๆ ได้เร็ว ปรับเปลี่ยนตัวเองได้ รับ feedback ได้นะครับ คนรับ feedback ได้ประมาณสักกี่กี่ครั้งครับ เราถึงจะหงุดหงิด <laughs> โอเคนะครับ เรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่ AI มาช่วยเยอะนะครับ เรื่องของ Threat Intelligence นะครับ เรื่องของข่าวกรองไซเบอร์ Threat Intelligence ข้อมูล Intelligence ต่างๆนะครับ การที่มนุษย์ไปกวาดข้อมูลข่าวกรองต่างๆ จากทั่วโลกเนี่ยมันยากไหมยากเนอะ AI มาช่วยกวาดแปลง อย่างนี้ยกตัวอย่างที่มันทำทำทำได้ดีอีก ไปดักฟังกลุ่มแฮกเกอร์ เราก็เห็นที่เวลาแฮกเกอร์มันคุยกันใน dark web ช่องทาง Telegram ช่องทางต่างๆไหมคุยด้วยภาษาของประเทศนั้น เอ ไอ มีความสามารถในการแปลภาษาที่ดี เข้าไปจับภาษาที่คุยกันเป็นอย่างไร mood and tone มีเป้าหมายเป็นอย่างไร อย่างเงี้ยนะครับ บางครั้งก็ทุกท่านอาจจะได้นำมาปรับใช้แล้วเห็นภาพมากขึ้นนะครับ ใน factor อีกอันหนึ่งนะครับในการขับเคลื่อนนะครับ เราเห็นว่ามันมี issue บางอย่างที่ใช้เราต้องคิดเหมือนกันนะ ความ hallucinate หรือความหลอนของมัน ความหลอนเนี่ย ผมเคยนิยามอย่างนี้ มันเป็นเส้นบางๆ ระหว่างความหลอนและความคิดสร้างสรรค์ ถ้าใครไปใช้ เอ ไอ บางค่ายเนี่ย มันจริงๆ มันไม่ใช้คำว่า hallucinate มันใช้คำว่า creativity ใส่ความ create ของ เอ ไอ ตัวนี้ในการตอบให้สร้างสรรค์ขนาดไหน นึกถึงภาพนะครับ เวลานักแต่งเพลงที่เราเคยเห็นนักแต่งเพลงในต่างประเทศ เอ้ยทำไมมันมีการใช้ยาบางอย่างเนอะมันเพื่อความคิดสร้างสรรค์หรือความหลอนทำให้คิดสิ่งใหม่ๆออกมานะ อันนี้คือเรื่องของความหลอน เอ ไอ โมเดลส่วนใหญ่ถ้าเราไม่ได้แค่เข้าไป prompt มันนะ มันปรับได้นะ เวลาปรับจูนมัน ตอบตามข้อเท็จจริงนะ หรือว่าให้คิดสร้างสรรค์ตอบไปหาข้อมูลอื่นๆ มาเป็นองค์ประกอบเยอะแยะนะครับนะอันนี้ก็คือฝากไว้นะครับ การปรับจูนโมเดลก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ มีประเด็นที่เราต้องคิดนะครับ ถัดมานะครับ เอ ไอ ต้องสามารถอธิบายได้ เราจะเห็นโมเดลใหม่ๆ ที่เราเขียนว่าจะเป็น reasoning model เนอะไอตัวแพงๆ ที่มันจะต้องจ่ายเงินอย่างเงี้ยเราก็มันก็จะรู้ที่มาที่ไปนะครับว่า เอ๊ะ เอ ไอ ตอบฉันมาอย่างเงี้ย ก่อนตอบเนี่ยมีกระบวนการคิดอย่างไรนะครับ อันเนี้ยเป็นสองมุมเนาะเป็นมุมหนึ่งเนี่ยทำให้เราสอบทานได้นะครับ ลดความผิดพลาดของ เอ ไอ ลงได้ว่า เอ๊ะ อ๋อ ที่ตอบมาอย่างเงี้ย เพราะว่า เอ ไอ ตัวเนี้ยมันมีหลักคิดอย่างนี้ มันเลยเลือกที่จะให้ข้อมูลเรามาเป็นแบบนี้ อย่างเงี้ย อันนี้คือเหตุและผลมัน มันต้องอธิบายที่มาที่ไปของข้อมูลได้ ไปเอามาจากแหล่งข้อมูลไหน อ่ะบางตัวเราจะเห็นเนาะ เอามาจากแหล่งข้อมูลนี้ มี reference มีอะไรนะครับ อันนี้ก็เป็นหัวใจสำคัญนะครับ และจริงๆบางครั้งเนี่ย คนรุ่นใหม่ๆอ่ะเราเรียนรู้วิธีคิดมันได้นะ เราเรียนรู้ว่า เอ๊ะ การที่มันคิดอย่างนี้ตอบมาเนี่ย มันมีหลักคิด มันมีกระบวนการที่มันอธิบายเราออกมา เราเรียนรู้กัน เรียนรู้กันและกันได้เนอะถัดมานะครับ เรื่องความรับผิดชอบนะครับ responsible เอ ไอ อันนี้ผมก็มีแตะๆบ้างละนะครับ responsible เอ ไอ มันแตกย่อยไปอีกนะครับ มีเรื่องของความ fairness ความเท่าเทียมนะครับ เรื่องของ ethical นะครับ การใช้ เอ ไอ อย่างมีจริยธรรม ความโปร่งใสพวกนี้นะครับ เป็นจะจะเป็นเรื่องนี้หมดเลยนะครับ คราวนี้การใช้ เอ ไอ อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญ ข้อมูลส่วนบุคคลของเรา ข้อมูลส่วนตัวนะครับ อันนี้นะครับ การใช้ AI ต้องมีความระวังนะครับ เราต้องตีขอบเขตของเราให้ชัดเจนนะ ข้อมูลไหนที่มันจะใช้ในที่เป็น AI Public ได้ หรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าข้อมูลองค์กรเน่ยเราไม่เอาไปใช้กับ AI ที่เป็น Public เนอะหลายหลายครั้งเราเจอช่วงแรก ๆ เลยนะครับ โดยโดยเฉพาะสาย dev เนอะ dev นี่เอาโค้ดไปถามกันเต็มเลย ต้องแยกให้ดีนะครับ ข้อมูลไหนข้อมูลองค์กร ต้องเก็บและใช้ AI ภายในองค์กรนะฮะถัดมานะครับเป็นเรื่อง ethical พวกนี้ต่างๆ ethical มีแตะๆไปแล้ว แล้วก็ หัวใจหลักอีกอันหนึ่งที่มีถกเถียงกันมาก bias AI ที่ผมจะบอกเนี่ยคือ bias ลองลองคิดสภาพโอ้นี้ ห้องนี้เรามีทั้งผู้ชายผู้หญิง สมมุติถ้าสมัครงานไปบอกว่า เอ๊ะ งานนี้คัดกรองเรซูเม่มาแต่ผู้ชาย แล้วผู้หญิงจะยังไงครับ อ่า มันก็ไม่ได้เนอะไอ้พวกเนี้ยมันเป็นมันเป็น bias นะครับ การใช้ AI ต่างๆ จริงๆ เราเจอ case study แล้วไอ้เรื่องสีผิวเนี่ยเราเจอละนะครับ คือในต่างประเทศเจอชัดเจนเลยนะครับ เรื่องคนผิวขาวผิวดำผิวเหลือง แถบเอเชียนะครับ อันนี้เราเจอนะครับ เราเจอก็พยายามผลักดันกันเรื่องนี้ในในระดับโลกนะครับ ถัดมานะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ enhanced analysis นะครับ เป็น factor สุดท้ายละในการที่เราจะ reshape มันนะครับ การ analysis เนี่ยหัวใจหลักของมันคือ analysis ยังไงให้มันแม่นเนอะให้มันแม่นยังไง เพราะ AI มันใช้วิธีการเดาถัดไปเรื่อยๆ ความน่าจะเป็นว่ามันคืออะไร แล้วก็จะ predict ไป นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหัวใจทั้ง สี่ เรื่องที่ผมพยายามจะวางมากรอบให้นะครับในงาน Reshape วันนี้ คิดว่าตลอดทุกๆ session เนี่ยที่ฟังถัดไปเนี่ยลองเอากรอบทั้ง สี่ เรื่องนี้มาวางจับแล้วฟังไปด้วยวางใจเป็นกลาง แล้วลองวิเคราะห์พิจารณาไปทั้ง สี่ เรื่องนะครับ ไม่ว่าความ challenge adoption นะครับ issue แล้วก็ enhance analytics นะครับสี่เรื่องนี้เราฟังแล้วลองจับไปทุก session เราจะได้อะไรที่เยอะมากขึ้นนะครับ ส่วนตัวก็ขอฝากเอาไว้เท่านี้นะครับผม ขอบคุณมากนะครับผมครับ